ต้อนรับเข้าสู่ Home Buyer Hotdealฺ ค่ะ วันนี้พาคุณมาดูบ้านเดี่ยวระดับ Luxury นะคะ ในโครงการ แกรนด์ บริทาเนีย บางนากิโลเมตรที่ สิบสอง ค่ะ ซึ่งที่นี่เขาบอกไว้เลยนะว่าเขาเป็น Exclusive Resident มันมีเหตุผลอยู่ สาม ข้อด้วยกันค่ะ ที่เขาให้ไว้ ข้อแรกเลยก็คือบ้านเดี่ยวระดับ Luxury ที่นี่ทั้งหมดในโครงการนะคะ มีแค่ หกสิบเจ็ด ยูนิตเท่านั้น เพราะฉะนั้นบรรยากาศการอยู่อาศัยเนี่ยเงียบสงบแล้วก็เป็นส่วนตัวอย่างแน่นอน ส่วนข้อที่สองก็คือพื้นที่ส่วนกลาง Facility ต่างๆ ที่เขาจัดไว้ให้เนี่ยจะทำให้ลูกบ้านผู้อยู่อาศัยในโครงการเนี่ยสามารถพักผ่อน ใช้ชีวิตได้อย่างสมบูรณ์แบบอ่ะเดี๋ยวเราจะได้เห็นกันว่ามีอะไรบ้าง อย่างที่สามก็คือเรื่องของการออกแบบการดีไซน์บ้านที่อยู่ในคอนเซปต์ที่เรียกว่า The Iconic Living ค่ะ อันนี้เขาเคลมไว้เลยนะ ว่าเป็นต้นแบบของฟังก์ชันพื้นที่การใช้สอยการใช้ชีวิตที่สมบูรณ์แบบด้วยเช่นกัน อ๋อ เดี๋ยวเราจะได้เห็นกันทั้งหมดเลยค่ะ แต่ว่าที่พามาวันนี้ก็มีความพิเศษอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าเร็วๆนี้กำลังจะมีอีเวนต์ค่ะ เป็น Grand Opening เป็นโซนสุดท้ายของโครงการค่ะ โอ้โห ขายดีมากๆ แล้วก็ตำแหน่งเนี้ยน่าสนใจด้วย อยู่ติดถนนเมน อยู่ด้านหน้าโครงการ อยู่ใกล้คลับเฮาส์ แล้วก็ที่สำคัญก็คือแบบบ้านโซนสุดท้ายเนี่ยเป็นบ้านซีรีส์ใหม่ ออกแบบใหม่ล่าสุดเลยค่ะ อยู่ด้านหลังชื่อว่า Minerva นะคะ แล้วก็ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นก็คือ วาระพิเศษแบบนี้มีโปรโมชั่น Hot Deal ด้วย ได้ส่วนลด หกแสน กว่าบาท ฟรีค่าส่วนกลาง สอง ปีแรก ฟรีค่าโอนกรรมสิทธิ์นะคะ แล้วก็ประตูรั้วเนี่ยได้เป็นประตูรั้วอัตโนมัติด้วย คือรวมๆแล้วทั้งส่วนลดเงินสดทั้งของแถมต่างๆเนี่ยเป็นเงินที่ผู้ซื้อบ้านประหยัดงบไปได้สูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียว ดูงานออกแบบเนี่ยดูหรูหราภูมิฐานนะ เป็นสไตล์ที่เรียกว่า Modern British Luxury ค่ะ ดูดีอ่ะ นี่ เลขที่บ้านมีแล้วด้วยค่ะ ห้าเก้าเก้าทับเจ็ด เลขสวยเป็นมงคล หน้าบ้านกว้าง สิบหก เมตร โอ้โห เป็นบ้านหน้ากว้างที่ทำให้ดูโอ่อ่ายิ่งขึ้นไปอีก แล้วก็ได้พื้นที่ใช้สอยภายในถึง สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร แล้วก็การออกแบบการเลือกสเปควัสดุเนี่ยเขาเนี้ยบตั้งแต่รั้วบ้านเลยนะคะ เนี่ยหินเนี่ยเป็น Custom Stone นะคะของ เอส ซี จี สวยเลยทีเดียวแหละ แล้วก็รั้วเนี่ยจะมีเส้นสายเป็นลายฉลุที่เป็นอัตลักษณ์ของแกรนด์บริทาเนียนะ สอดคล้องกับราวระแนงบังตาข้างบนค่ะ มันเป็นลายฉลุที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวจริงๆ แล้วนอกจากนี้พื้นโรงรถนะคะ ได้เป็นสแตมป์คอนกรีตสวยๆแบบนี้เลย ส่วนตรงนี้โรงรถเนี่ยกว้างนะคะ จอดรถได้สามคัน สบายๆ ไม่มีเบียดอย่างแน่นอน ประตูห้องเก็บของมีให้ค่ะ นี่ บริเวณโรงรถ โอ้ ค่อนข้างแน่นนิดนึง เห็นไหมคะ สามารถเก็บของอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ ได้อย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยสวยงาม แล้วก็จะมีทางเข้าจากโรงรถ จะสังเกตเห็นว่าเนี่ยเขาทำทางลาดไว้ให้ อันนี้ก็คือสำหรับผู้ที่ใช้วีลแชร์สามารถเข้าออกบ้านได้อย่างสะดวก คือการอยู่อาศัยเนี่ยเขาเตรียมไว้ให้มีความสะดวกสบายแล้วก็ปลอดภัยสำหรับสมาชิกภายในบ้านทุกคน เดี๋ยวเราเข้าประตูด้านหน้ากันแล้วกัน ด้านนี้ค่ะ โอ้โห นี่ละค่ะ พื้นที่ภายในบ้านแบบมิเนวาค่ะ อย่างที่บอกพื้นที่ใช้สอยรวมเนี่ย สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตรนะคะ ฟังก์ชันเอาหลักๆที่เขาเตรียมไว้ให้ในเบื้องต้นก่อน ก็คือ สี่ ห้องนอน ห้า ห้องน้ำ มี หนึ่ง ห้องครัว แล้วก็จะมีส่วนของห้องแม่บ้าน ห้องพัก ห้องน้ำ แยกสัดส่วนออกไปชัดเจนเลย แล้วโซนแรกที่เราเข้ามาเห็นไหมคะ The Iconic Living ค่ะเป็นต้นแบบของฟังก์ชันการใช้สอยการใช้ชีวิตที่มีความสมบูรณ์แบบ Common Area ตรงนี้กว้างมาก เพราะว่าบ้านเราหน้ากว้าง สิบหก เมตร ตรงนี้เรียกว่าเป็น Grand Living Hall เลยก็ยังได้ คุณดูโซน Living เนี่ยสามารถวางตรงจุดนี้นะคะ เป็นโซฟารูปตัว L เป็นโซฟาใหญ่ๆ สาม ที่นั่งโต๊ะกลาง Armchair Built-in ชั้นวางทีวีได้ครบหมด แล้วก็ต่อเนื่องกัน แต่ว่ามีระยะห่างนะเพราะว่าห้องนี้กว้างมาก ปกติ Dining โต๊ะทานอาหารของเราก็จะอยู่ลึกเข้าไปด้านหลัง แต่อันนี้ไม่ค่ะ สามารถวางโต๊ะอาหารในโซนของหน้าบ้านได้ บรรยากาศดีมาก เนี่ยเห็นไหม ได้เห็นวิวของสวนหน้าบ้าน แล้วด้านข้างก็เป็นประตูเปิดออกไปเชื่อมที่เฉลียง แล้วก็สวนด้านข้าง หกถึงแปด ที่นั่งวางได้อย่างสบายค่ะสำหรับโซน dining อ้อแล้วก็ในบ้านหลังนี้ยังมีนวัตกรรมใหม่ๆ เพื่อรองรับคุณภาพชีวิตที่ดีด้วยนะ อย่างเช่นตรงนี้ก็จะมีตัวที่เรียกว่า Nano อี เอ็กซ์ ค่ะ เป็นตัวกรองอากาศนะ จะช่วยยับยั้งทั้งแบคทีเรียทั้งไวรัสต่างๆ ทำให้อากาศภายในบ้านเนี่ยสะอาดขึ้นสดชื่นมากยิ่งขึ้น อ่ะ ต่อไปค่ะ จาก Dining นะ มีห้องครัว เห็นไหม การใช้งานเนี่ยมันสะดวกมาก cooking ทำอาหารเสร็จยกออกมาเสิร์ฟได้ หรือตรงนี้จะทำเป็น pantry เป็นเคาน์เตอร์สำหรับเตรียมอาหารเครื่องดื่มเพิ่มเติมก็ทำได้ ห้องครัวนี้มีบานเลื่อนปิดให้นะคะ เป็นบานกระจก เปิดได้สองด้านด้วย การใช้งานสะดวกค่ะ สามารถป้องกันกลิ่นควันต่างๆที่เกิดจากการปรุงอาหารไม่เข้าไปรบกวนพื้นที่อื่นๆ แล้วก็โอ้โห เนี่ยแค่เปิดประตูหน้าต่างนะ ลมโฟลว์ดีมากๆเลย มีเคาน์เตอร์ปูนไว้ให้นะคะ มาตรฐานมีซิงค์ล้างจาน ส่วนหน้าบาน แล้วก็ตู้แขวนที่คุณจะทำเพิ่มเติมเนี่ย ให้เจ้าของบ้านเลือกตามรสนิยมตามความชอบค่ะ แล้วก็ประตูด้านหลัง อันนี้เชื่อมกับลานซักล้างก็ทั่วไป แล้วก็ยังเป็นทางเข้าออกสำหรับแม่บ้านด้วย เพราะว่าห้องแม่บ้าน ห้องพัก ห้องน้ำ อยู่หลังบ้านทั้งหมดเลย เป็นสัดส่วนดีมาก เดินไปด้านนี้กัน อีกปีกหนึ่ง ตรงนี้จะเป็นห้องน้ำส่วนกลางของชั้นล่างนะคะ ซึ่งออกแบบให้เป็น powder room สำหรับรับแขกต่างๆด้วยการรักษาความสะอาดดูแลเรื่องสุขอนามัยเนี่ยทำได้ง่าย หน้าต่างระบายอากาศมี แล้วก็เดินต่อมาค่ะ นี่ ห้องเก็บของ คือเขาทำห้องเก็บของไว้ให้หลายจุดนะคะ ตรงนี้ก็มี แล้วก็ตรงนี้ก็มีอีกหนึ่งห้อง เพื่ออะไร เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีประตูที่เชื่อมกับลานจอดรถ จะเห็นว่าลูกบิดประตูตรงนี้ให้เป็น digital door lock นะคะ เวลาที่เราช้อปปิ้งข้าวของมาเนี่ย ก็ขนของเข้าบ้านทางนี้เข้า store หรือว่าจะเข้าห้องครัว มันสะดวก มันสบายค่ะ แล้วก็ลึกเข้าไปด้านใน เป็นห้องที่มีความ private ดีทีเดียวแหละ มาดูค่ะ เป็นส่วนตัวส่วนตัวดีมากอ่ะ ห้องนี้ก็คือห้องนอนที่สี่ อยู่ชั้นล่างค่ะ สำหรับครอบครัวที่มีผู้สูงอายุ อยู่สบายมากเลย คือมันสบายเพราะว่าอะไร เพราะว่าในเรื่องของแสงธรรมชาติ ในเรื่องของลมธรรมชาติที่สามารถถ่ายเทอากาศได้สะดวก อ้อ ลืมบอกไป นอกจากเรื่องของ Digital Door Lock นอกจากเรื่องของ Nano อี เอ็กซ์ แล้วเนี่ย นวัตกรรมใหม่ๆ Home Automation ใหม่ๆ มีให้ครบนะคะ ประตูหน้าต่างเนี่ยจะมีในส่วนของ Magnetic Sensor นะคะ ที่ช่วยป้องกัน ช่วยเตือนภัยเราเวลาที่มีคนมางัดมาแงะมาทุบกระจก แล้วก็ในส่วนของโถงกลางก็ยังมีในส่วนของ Motion Sensor ด้วยที่จะคอยตรวจจับความเคลื่อนไหว เวลาดึกๆกลางค่ำกลางคืนเนี่ยใครมาเดินในบ้านเราเนี่ยรู้หมดเลย รวมถึง ไอ พี Camera ติดตั้งให้ สอง จุดบริเวณโรงรถ แล้วก็บริเวณห้องโถงตรงกลางด้วยเช่นเดียวกันอ่ะทีนี้มาดูต่อในห้องนี้จะเห็นว่าน่าอยู่มากค่ะ เนี่ยเห็นไหมด้านหลังเนี่ยเป็นประตูเปิดเชื่อมกับส่วนด้านข้าง ซึ่งเขาทำเป็นในส่วนของเฉลียงเอาไว้ สามารถวางเก้าอี้ชุดน้ำชาจิบกาแฟยามเย็น คือหลังบ้านเนี่ยลมดีมากเลยค่ะ แล้วก็ยังไม่พอนะ ในห้องนี้การอยู่อาศัยสะดวกสบายที่สุด เพราะว่ามีห้องน้ำส่วนตัวเตรียมไว้ให้ด้วย นี่ค่ะ อยู่ด้านนี้ โอ้โห ทั้งโซนแห้งแล้วก็พื้นที่ shower มีครบเลย หน้าต่างระบายอากาศ แล้วก็ความ multifunction ของห้องนี้ก็คือสามารถปรับเปลี่ยนการใช้งานได้ตามที่คุณต้องการ จะไม่เป็นห้องนอนก็เป็นห้องทำงานส่วนตัว เออ มันก็เงียบสงบดี มีสมาธิดีมากๆค่ะ บันไดกว้างเป็นพิเศษนะคะเนี่ย แล้วก็มีราวจับโครงสร้างเป็นคอนกรีต แข็งแรงจริงๆ แล้วก็ด้านบน โอ้โห คุณดูสิ walkway corridor ของเราสวยงามจริงๆ อ่า ตัวนี้ค่ะ นี่แวะตรงนี้ก่อน ตัวนี้คือแผงควบคุมของ Solar Attic นะคะ เป็นระบบการถ่ายเทอากาศ ระบายอากาศภายในบ้าน ระบายอากาศที่ใต้หลังคา ช่วยลดความร้อนภายในบ้าน โดยระบบนี้ใช้พลังงานไฟฟ้าจากโซลาร์เซลล์ที่อยู่บนหลังคาบ้านของเรานั่นเอง แล้วก็โอ้โห ขึ้นมาดูสิ เนี่ยคุณดูหลังบ้านนะคะ มีระเบียงหลังบ้านออกมาดู โอ้โห ระเบียงหลังบ้านค่ะ คือกว้างแล้วก็ยาวมากอยู่ในทิศใต้ด้วยนะ เป็นทิศที่รับลม ลมโชยเย็นสบายจริงๆ คือความกว้างอย่างนี้นะ คุณปูพรมค่ะ หรือว่าปูหญ้าเทียมก็ได้ แล้วก็มาซ้อมพัตต์กอล์ฟตรงนี้อ่ะ โอ้ย มีความสุข หรือว่าจะตั้งชุดเก้าอี้สนาม จิบชาจิบกาแฟยามเย็นแบบนี้ อากาศดีจริงๆ อ่ะ ไปเข้าไปดูในบ้านกันต่อค่ะ ข้างบนเนี่ยมีไฮไลท์ด้วย คือเสน่ห์จริงๆของบ้านหน้ากว้างเนี่ยจะเห็นชัดอยู่บนชั้นสองแบบนี้ละค่ะ ก็คือ corridor หรือว่า walkway ที่เป็นทางเดินยาวๆ แจกเข้าไปสู่ห้องนอนต่างๆ มีช่องแสงมาจากด้านหลังด้วย ทำให้ตรงนี้เนี่ยโปร่งแล้วก็สว่าง แล้วก็ข้อดีอีกอย่างหนึ่งก็คือห้องนอนทุกห้องที่อยู่ในบ้านหน้ากว้างเนี่ยเราสามารถจัดไว้ในโซนของด้านหน้าได้ทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นทุกห้องก็จะได้วิวได้มุมมองที่เปิดกว้างที่สวยงาม แล้วก็น่าอยู่ค่ะ จะบอกว่าฟังก์ชันที่เขาจัดไว้ข้างบนนี้นะคะ สามห้องนอน ทุกๆห้องนอนมีห้องน้ำและระเบียงส่วนตัว สุดยอดมาก ห้องที่เด็ดที่สุดก็ต้องเป็น Master Bedroom ของเราค่ะ นี่ โอ้โห กว้างๆ โปร่งๆ โล่งๆ แบบนี้ ด้านหน้ามีระเบียงนะคะ แล้วก็ราวบังตาตรงนี้อย่างที่บอกเป็นลวดลายเป็นอัตลักษณ์ของแกรนด์บริทาเนียเขา บรรยากาศดีที่สุดตรงนี้ก็เป็นเตียงนอนค่ะ นี่ สังเกตได้จากช่องหน้าต่างแล้วก็ปลั๊กไฟ หัวเตียงจะอยู่ด้านนี้นะคะ วางยาวไปอย่างนี้เป็นเตียง king size มีโต๊ะข้างสองข้าง แล้วก็ปลายเตียงก็สามารถ built-in ชั้นวางทีวี ชั้นวางของของโชว์ต่างๆ จะมีในส่วน bench ในส่วนของ daybed หรือว่า recliner สำหรับนั่งพักผ่อนส่วนตัวก็ได้ แล้วส่วนด้านนี้ จัดพื้นที่ไว้ให้ทำให้คุณสามารถ interior ทำให้คุณสามารถ decorate พื้นที่ภายในได้อย่างสะดวกสบาย นี่ค่ะ บริเวณนี้คุณจะกั้นให้เป็น walk-in closet ไปเลยก็ได้ หรือว่าเปิดโล่งแค่ built-in ตู้เสื้อผ้าบานใหญ่ๆ ใหญ่มากเลยนะ เก็บของได้เยอะจริงๆ แล้วก็การใช้งานมันก็จะสะดวก เพราะว่าห้องน้ำส่วนตัวของ Master Bedroom ก็อยู่ด้านนี้ มาดูต่อค่ะ ไล่เลยแล้วกันจาก Master Bedroom มาถึงห้องนี้ก็ต้องเรียกว่าห้องนอนที่สอง แล้วแต่นะคะ คุณจะเรียกว่าห้องนอนที่เท่าไหร่ก็ได้ คือจะบอกว่า Sizing พื้นที่ห้องนอนสำหรับบ้าน Minerva ทุกห้องมีระเบียงส่วนตัวอยู่โซนหน้าบ้านได้มุมมองสวยๆ ได้มุมมองที่เปิดโล่ง แล้วก็ได้ห้องที่กว้าง วางเตียงใหญ่ได้ทุกห้อง สามารถจัดวางเฟอร์นิเจอร์ต่างๆ รวมถึงพื้นที่ที่จะทำเป็น walk-in closet ตรงนี้ก็ได้ และห้องน้ำส่วนตัวมีทุกห้องนอนค่ะ มาต่อที่ห้องสุดท้ายค่ะ ปีกสุดด้านนี้ โอ้โห คือสำหรับบ้านทั่วไปนะ ตรงนี้ก็อาจจะเป็น Master Bedroom ได้ไม่ยาก เพราะว่า Sizing ของห้องกว้าง แล้วก็มีระเบียงส่วนตัวอยู่ด้านหน้า สามารถจัดให้เป็นโซนของ Walk-in Closet หรือว่าจะจัดให้มีส่วนของมุมนั่งเล่นส่วนตัวภายในห้องนอนก็ทำได้ มีห้องน้ำส่วนตัวครบทุกห้อง นี่เข้ามาดูค่ะ มาดูก็ได้เนี่ย คือห้องน้ำของทุกห้องเนี่ยกว้างใช้งานได้สะดวก เห็นไหมคะ โซนแห้ง แล้วก็พื้นที่ shower กั้นให้เป็นสัดส่วนแบบนี้เลย หน้าต่างระบายอากาศมีทุกห้องด้วย ถึงแม้ว่าจำนวนบ้านในโครงการจะมีเพียงแค่ หกสิบเจ็ด ยูนิตนะคะ แต่อย่างที่บอกว่า แกรนด์ บริทาเนีย บางนากิโลเมตรที่ สิบสอง เนี่ย เขาเป็น Exclusive Residence ซึ่งเขาเตรียมสิ่งอำนวยความสะดวก เตรียม Facility เตรียมพื้นที่ส่วนกลางไว้ให้ลูกบ้านสามารถพักผ่อนได้อย่างสมบูรณ์แบบ อย่างที่เราอยู่ตอนนี้เป็นพื้นที่สีเขียว เป็นพื้นที่เปิดโล่งค่ะ มีลู่วิ่ง jogging track มีพื้นที่สำหรับนั่งพักผ่อน สูดอากาศยามเย็น ยามเช้า แล้วก็มีสนามบาสเกตบอลด้วย รวมถึงโซนด้านหน้าโครงการก็จะมีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ โอ้โห เขาทำอลังมากเลยค่ะ มีสระว่ายน้ำค่ะ ที่ทำเป็น sky pool ก็คือยกสระว่ายน้ำขึ้นไปอยู่บนดาดฟ้าของคลับเฮาส์ โอ้โห ว่ายน้ำไปเนี่ย คุณสามารถมองฟ้าได้แบบกว้างๆ เต็มตาเลยทีเดียวแหละ นอกจากนี้ก็ยังมี Meeting Room มี Fitness Room แล้วก็มีส่วนที่เรียกว่า Wellness Service Room ด้วยค่ะ จะเป็นส่วนของ Private Spa จะเป็นส่วนของ Private Salon คือเขาเตรียมอุปกรณ์ไว้ให้ สามารถโทรนัดช่างส่วนตัวของคุณเข้ามา service ถึงบ้านได้เลย และนอกจากนี้ความปลอดภัยก็แน่นหนาค่ะ เข้าออกโครงการเนี่ยเป็น auto gate นะ แล้วก็จะมีรปภ มีกล้อง ซี ซี ที วี ดูแลตรวจตราตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงอีกชั้นหนึ่งด้วย และนอกจากนี้ในส่วนของ location ตำแหน่งที่ตั้ง ชื่อโครงการบอกชัดเจนค่ะ บางนากิโลเมตรที่ สิบสอง เลี้ยวเข้ามาในถนนสุขาภิบาล หก นะคะ โอ้โห ซอยนี้ซอยใหญ่ แล้วก็เป็นย่านชุมชนอยู่อาศัยด้วย เพราะฉะนั้นสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ ระหว่างทางก่อนเข้าบ้านเนี่ย แวะได้ตามสบายค่ะ ร้านค้า ร้านอาหาร ร้านสะดวกซื้อ เยอะแยะไปหมด แล้วก็รวมถึงห้างสรรพสินค้าด้วยนะ ที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงเนี่ย คุณจะไปไหนคะ เซ็นทรัลวิลเลจ เมกาบางนา หรือว่าจะเป็น Market Village at U Park อ่ะ ได้หมดเลย ส่วนเรื่องการเดินทางก็หายห่วงค่ะ สะดวกสบายอย่างแน่นอน อ่ะ จากบ้านตรงนี้ไปที่ถนนใหญ่บางนา-ตราดกิโลเมตรที่ สิบสอง จิ้ม Google Map ให้เวลาคุณ สอง นาทีค่ะ แล้วหลังจากนั้นคุณจะใช้บางนา-ตราด คุณจะใช้ทางด่วนบูรพาวิถี ไป บี ที เอส บางนา ไปสนามบินสุวรรณภูมิ ไปสุขุมวิท อยู่ในรัศมีที่เดินทางได้โดยที่ไม่ต้องเสียเวลามากมาย และสุดท้ายที่สำคัญที่สุดที่เรามาบอกกันในวันนี้ก็คือ อีเวนต์ของเขาค่ะ สิงหาคมนี้ค่ะ มีงาน Grand Opening เปิดขายบ้านโซนสุดท้ายของโครงการ แล้วก็เป็นโซนที่ตำแหน่งดีที่สุดด้วย อยู่ด้านหน้าโครงการติดถนนเมน ใกล้คลับเฮาส์ บ้านซีรีส์ใหม่ค่ะ Minerva เจ็ดหลังเท่านั้น โอ้โห ตัวบ้านเนี่ยหน้ากว้าง สิบหก เมตร พื้นที่ใช้สอย สองร้อยเจ็ดสิบ ตารางเมตร หลังใหญ่มาก ระบบ Home Automation ก็มีเรื่องของนวัตกรรมใหม่ๆ สำหรับการใช้ชีวิตที่สะดวกสบายมากขึ้นก็มี โปรโมชั่นก็มีด้วยส่วนลด หกแสน กว่าบาทค่ะ ราคาเต็ม สิบสามล้านเก้าแสนบาท ลดแล้วนะคะ เหลือเน็ตแค่ สิบสามล้านสองแสนเก้าหมื่น บาทเท่านั้น ฟรีแอร์ทั้งหลัง มีประตูรั้วที่เป็นระบบอัตโนมัติแถมให้ด้วย แล้วก็ค่าส่วนกลาง สอง ปีไม่ต้องจ่าย ค่าโอนกรรมสิทธิ์ไม่ต้องจ่าย โครงการออกให้ สิริรวมแล้วเนี่ยซื้อบ้านมิเนว่าคุณสามารถประหยัดค่าใช้จ่ายเป็นมูลค่าสูงสุดถึง หนึ่ง ล้านบาท ถ้าสนใจบ้านสวยๆแบบนี้สังคมคุณภาพแบบนี้ มีความ luxury แบบนี้ก็แวะเข้ามาดูค่ะ ที่นี่แกรนด์ บริทาเนีย บางนากิโลเมตรที่ สิบสอง ขอบคุณมากๆที่ติดตามนะคะ สวัสดีค่ะ